ยาวอยู่แล้วครับ
ยากมากทำยังไงอ่ะต้องมีภาพอยู่แล้วใช่ไหม
ต้องมีภาพครับ
เขาก็เนื่องจาก reading เขามีภาพ ฉะนั้นเขาจะแปลงนะครับ ภาพ part reading เป็น part อะไร listening แต่ศัพท์ก็แข็งไหมต้องแข็ง เพราะมันเป็น plane เดียวกัน คะแนนเราจะบอกกี่เหมือนกัน listening กับ reading มันเป็น plane in the same thinking plane โอเค ไม่ได้เครื่องบินเดียวกันนะฮะ ก็คือครับกรอบแนวความคิดเหมือนกัน มันเป็นกรอบเดียวกัน โอเค แล้วก็ฟังไงถึงจะฟังออกอะ แรกๆก่อนมาเรียนฟังออกไหม
ฟังออกบ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่
กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณจะให้กำลังใจน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ปู่ย่าตายาย
อาจจะประมาณ70%นะฮะ
ก็70ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก่อนไปสอบคิดว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนไปสอบคิดว่าฟังออกกี่เปอร์เซ็นต์
ก่อนไปสอบถ้าเกิดของ TOEFL นี่คิดว่าฟังออก100%นะครับ
ตบมือหน่อยครับ ต้องอย่างนี้ my god ต้องอาจารย์ชอบพันธุ์นี้ไม่ใช่พันธุ์นะ อาจารย์ชอบประเภทนี้มาสปีชีส์ต้องมันต้องรู้ก่อนไปสอบ ไม่ใช่ไปสอบดูว่าเออเราจะทดสอบดูเราจะฟังได้ไหมเขารู้ เข้าใจยังนะ โอเคดีแล้วมีเทคนิคอะไรบ้างนะในการสอนเพื่อนชาวโลกเราเนี่ยให้ฟังรู้เรื่อง
ก็อย่างแรกก็คือต้องมีภาพนะครับ
เข้ามาหน่อย
โดยเฉพาะพวกอย่างพวกที่มันเป็น dialogue บทสนทนาเนี่ยเราต้องพยายามเหมือนกับจับว่าเขามีอารมณ์ความรู้สึกยังไง เพราะมันจะมีคำถามที่ถามพวกนี้ด้วย
เก่งมาก
ซึ่งถ้าเราไม่มีภาพนี่เราจะตอบไม่ถูกอะครับ
keyword เขาคือภาพภาพภาพแต่เวลามันเป็น long lectures ทำไงถึงจะจำได้ take note บ้างปะ
โน้ตสำคัญมากครับ เพราะว่
จดเร็วไหมทำไม take note สำคัญนะ
า ถ้าเกิดเราไม่จดโน้ตไม่มีทางจำได้ โดยเฉพาะพวกคำถามที่เขาถามพวก detail ในเนื้อหาครับ
โอ้ my god สมาธิแรงนะ ดูดูโหสุดๆนะ anyway writing นี่ยากมาก มันมีสองส่วน ส่วนนึงคือ independent writing อันนี้คือ integrated writing นะครับ30ได้กี่คะแนนครับ
ได้28ครับ
ตบมือหน่อยครับ genius มาเกิดแล้วตายแล้วนะพ่อแม่มีลูกนี้มีดีใจมาทำไม you ไม่เคยส่งงานไม่ใช่หรอ
ไม่เคยครับ
<laughs> เข้าใจนัยยะนะฮะ ก็ดีไม่ต้องส่งนะ สบายนะแล้วทำไม you รู้ว่า you เขียนถูกอ่ะทำไม you รู้ว่า you เขียนได้อ่ะ
คือ
น่าสนใจมากพูดไปเลย
ตอนที่ทำงานก็ค่อนข้างที่จะ
คือจริง ๆ แล้วทำไมครับ
เมื่อกี้เกือบพูดแล้วเหมือนกัน ก็ในงานนี่จะค่อนข้างได้เขียนอยู่พอสมควรอยู่แล้ว พวกติดต่อพวกอีเมลอะไรเงี้ยครับ
Ladies and gentlemen เขาสามารถ jump into another step ได้เพราะปกติเขียนอยู่แล้ว ก็คือจะถูกผิดอีกเรื่องนึงแต่ตอนหลัง grammar แข็งมาละศัพท์พร้อมแล้วมีภาพพื้นออกไปเลยเรียบร้อย แต่ case เป็น case พิเศษมากได้ถึง 28 นะฮะ speaking ไปเร็วจะ30 ได้ 22ทำไม จริง ๆ แล้วเนี่ยครับอาจารย์ว่าน่าจะได้ speak ทุกอย่างมัน osmosis หมดเลยนะ ก็คือ <laughs> absorption บนก็คือจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้น You speak but you don't think อะไร <laughs> In fact นะฮะ ก็คือคะแนนที่น่าจะได้เกิน 22 เพราะเนื่องจากค่อนข้าง brilliant แล้วก็ bright ตอนที่พูดคิดว่ามีปัญหาไหมแต่ระหว่างที่สอบช่วงนั้นนะ retrieve information นิดหนึ่งแต่ตัวคำถามไม่น่าจะยากนะ ยาก
คำถามจริงๆไม่ยากครับ
เอาละแล้วตอนที่สอบเนี่ยจริงๆนะ it's okay แล้วล่ะพูดเดียวกันละนะแล้วอยาก <laughs> รู้ว่าตอนที่ระหว่างที่ in อะไรอยากตอบคำถามเนี่ย เขาเรียกใน section speaking section เนี่ย you รู้ไหมมันมี something wrong หรือไม่รู้
รู้ครับรู้ครับ
เป็นไง
คืออย่าง
เป็นไงอยากฟังนะ
speaking เนี่ยผมจะค่อนข้างซ้อมมาน้อยที่สุดด้วยครับคือไม่ค่อยได้ฝึกเลยเพิ่งมาฝึกก่อนสอบอาจจะประมาณแบบ สัปดาห์หนึ่งอะครับ
you รู้ไหม Fast English ตอนนี้เนี่ยที่ลาดพร้าวเขามี conversation ลด 50% โอเคนะเออลืมไปจะลืมประกาศให้พวก you แป๊บนึงขอโทษทีถ้าลงมันเกือบ100คอร์สแล้วที่ลาดพร้าวลืมไปจะต้องบอกพวก you ด้วยเผื่อคนไหนที่ไปเรียนที่ลาดพร้าวได้ขอโทษทีลืมประกาศนะครับ ก็อาจารย์เพิ่งขยายให้ถึงวันพุธนี้พอนะฮะใครจะไปเรียนที่ลาดพร้าว conversation เนี่ยมันมีเยอะเลยนะฮะวันจันทร์วันไหนนะ มาเช็คหน่อยสิ anyway เนี่ยก็ลด 50%เหลือ 5,000 บาท แล้วก็ เรียนช่วงแรกๆคนจะน้อยมาจะ perfect อาจจะ 2 คน 3 คนเราสอนตลอด เราไม่ได้ make money ไม่ได้ทำธุรกิจ โอเคถ้าสองสามคนจะแต่ให้ค่าตัวเขาสูงมาก คือเพื่อพวกเรานะฮะลืมไปอยู่ก็เป็นนักเรียนอาจารย์เนาะอยู่ก็มีสิทธิ์ได้ ถ้าจะไปเดินทางไปได้นะ ช่วงแรกคนน้อยมากๆนะฮะเพราะอะไรครับเขาลงเยอะก็จริงแต่เขายังไม่ระบุอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าอยู่เรียนช่วงแรกได้ปุ๊บเนี่ย perfect ก็คือคลาสจะสองคนหรือสามคนสอนหมดเพราะเปิดมาเพื่อให้พวกอยู่เก่งตบมืออาจารย์ก่อนตบหน่อยระหว่างที่สัมภาษณ์โอเค ให้สุดๆปีนี้โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่เรียนได้อยู่ก็ไปเรียนหน่อย แล้วคนน้อยแล้วที่สองคือ เป็นอาจารย์ใหม่ท่านหนึ่งเนี่ยซึ่งมาจากโอไฮโอพูดชัดมากสุดๆกับความชัด แล้วก็จะตลกแบบสุดๆปวดท้องนะฮะแล้วก็ anyway เขาต้องมา prove himself ธรรมชาติใช่ปะว่าเขาสอนได้ดีสอนได้เก่งอาจารย์ก็train เขากับสเตฟานอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็คืออาจจะเป็น two in one ก็คือนอกจากคนน้อยดูแลอย่างทั่วถึงแล้วเนี่ยก็คืออะไรครับเขาต้อง prove himself เห็นภาพไหมฉะนั้นการสอนเขาน่าจะอะไรเข้มไหมเข้มข้นเป็นต้น โอเค Do you know what the message is? โอเค ก็ถึงวันพุธนะลด 50%นะครับ คือลดแลกแจกแถมคนบางคนก็สอนหมด ตบมือขั้นครับ ตบหน่อย มีที่ไหนอย่างนี้มันไม่มีหรอกนะ only at Fast English โอเค จอมโมอะไรเงี้ย <laughs> เราให้เยอะ เอ้นี่อยากกลับมาสู่ตรง part speaking ฉะนั้นไม่ต้องตัดสินใจเลย คิดอะไรมากนักเนี่ยวันนี้เรารับเช็คปุ๊บเนี่ยเราก็ไปลง conversation ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ จะได้คะแนนมากกันดี จะไปสอบอาทิตย์หน้าก็ได้นะ อีก2อาทิตย์ <laughs> เอาให้ฮาร์วาร์ดอายเลยนะ anyway ก็ วันอะไรนะ วันแป๊บหนึ่งวันอะไรครับ วันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ4โมงครึ่งถึง6โมงแล้วก็6โมง4โมงครึ่ง6โมงแล้วก็6โมงครึ่งถึง2ทุ่มนะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเย็นเจี๊ยบนะฮะ LCD สวย 10 20 อันเต็มไปหมดเลย anyway ตอนที่พูดไม่ค่อยคล่องใช่ไหมโอเค แล้วก็แต่ก็พอรู้ว่ามันเป็นคิดว่ามีปัญหาตรง section ไหนของ speaking จบละ
ทุกค่อนข้างจะทุกเป็นปัญหาเดียวกันนะครับคือเพราะว่า
ปัญหาเดียวกันมาแล้ว คนเก่งเขาจะรู้ source หรือครับ cause of problem เพราะถ้าได้ก็ได้หมด ไม่ได้แบบปัญหาอะไรอยากรู้มากเลย
ปัญหาคือเพราะว่าไม่ได้ฝึก
ไม่ได้ฝึกนั่นเอง
พูดบ่อยอะครับมันเลยทำให้พอเวลาพูดจริงเนี่ยมันต้องคิดหลายอย่างคิดทั้งหัวข้อที่เราจะพูดคิดทั้งเรื่อง
ใช่ ใช่
grammar คิดทั้งเรื่อง
ใช่ ศัพท์ต่างๆ pronunciation ด้วย
pronunciation มันเลยไม่สามารถที่จะตอบมาได้ smooth นะฮะ
โอ้ แต่ไอเดียจะว่าไม่มีปัญหาจริงไหม
ใช่ครับไอเดียไม่
ตบมืออาจารย์นะครับ อาจารย์บอกแล้วมันต้องไม่มีปัญหาไอเดียเป็นไปไม่ได้คะแนนสูงขนาดนี้ สรุปก็คือแค่ขาดนะครับเขาเรียก practice แค่นั้นเองนะเอเด above all พอใจขนาดนี้ไหม
ก็พอใจครับ
โอเคแล้วก็มีคำสั้นๆที่จะพูดเกี่ยวกับดรบุญชัยบ้างไหมครับ นี่ น่าสนใจก่อนจะแจก certificate นะครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าได้จากอาจารย์บุญชัยมากมากเหนือกว่าภาษาอังกฤษอีกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ
กำลังซีเรียส
คือเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตที่ดรบุญชัยสอนให้เรื่องเกี่ยวกับพวก positive thinking หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการมองโลกหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ผมคิดว่าได้ค่อนข้างเยอะคือไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการทำงานการเรียนอย่างเดียวแต่ว่ามันค่อนข้างเปลี่ยนมุมมองผมค่อนข้างเยอะครับ
โลกน่าอยู่ขึ้นไหม
มากมากครับ
แล้วอยู่แต่มุมมองอยู่ถามจริงอยู่คิดว่าอยู่ก็เรียนภาษาอังกฤษมาเยอะแยะแล้วเนี่ยอยู่คิดว่าดรบุญสอนเก่งไหม
เก่งครับ
เต็ม10เท่าไหร่
ให้10ไปครับ
ตบมือให้หน่อยครับ อย่างนี้แจกเช็คได้ <laughs> เราในนามของ Fast English ทุกอย่าง real นะครับ ก็ขอแจกกันเลยครับCertificate of อะไรครับ Academic Excellence นะฮะโอ้โหมีลายเซ็นนะ time signature ด้วยนะ บวกกับอะไรครับ เช็คจำนวนเงิน 10,000 บาท cash นะครับ ให้กับคุณไวโรจน์นะฮะไว้เพื่อเป็นสุขสวัสดิมงคลนะฮะเพื่อเป็นเงินก้นถุงนะฮะ cash ได้นะฮะแล้วก็นะครับทุกวัน ตั้งแต่ประโยคแรกตอนนี้รู้สึกว่าสมาธิแรงไหมแรงมาก แล้วเป็นคนเอาจริงนะฮะขอให้ประสบ